สำหรับประเด็นต่อมานะงานใหญ่ของรัฐบาลเศรษฐาคือเรื่องการแก้หนี้นะครับท่านนายกเนี่ยเตรียมแถลงใหญ่อย่างเป็นทางการในวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับโดยเฉพาะเรื่องหนี้นอกระบบนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพูดคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับเกี่ยวกับวาระใหญ่ของรัฐบาลนะครับในการเรื่องแก้หนี้ครับสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องแก้หนี้นายกนัดแถลงใหญ่วันที่ 28 พฤศจิกายนอันนี้มันมีนัยยะแฝงทางการเมืองอะไรหรือเปล่าครับคุณพยัคฆ์น้อย
ครับคือเรื่องหนี้เนี่ยครับ วาระการแก้หนี้ทั้งระบบเนี่ยผมก็เพิ่งทราบ ตอนที่นายกท่านไปประชุมเอเปกที่สหรัฐอเมริกาเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็พอดีมีนักข่าวส่วนหนึ่งถามเรื่องหนี้กยศขึ้นมานะครับหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยที่เขาเรียกว่ากยศอ่ะ ตอนนี้นายกก็เลยตัดบทบอกว่าเอาไว้ให้พูดทีเดียวเลยนะครับ รวมหนี้ทั้งระบบ ซึ่ง ที่นายกบอกนะครับ ก็บอกว่าจะแถลงเรื่องหนี้นอกระบบนะครับหนี้นอกระบบในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะครับ วันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะครับ ได้ข่าวคร่าวๆนะครับ ผมได้ข่าวคร่าวๆว่าจะมีการดีเดย์นะครับดีเดย์เรียกประชุม ในอำเภอทั่วประเทศนะครับในอำเภอทั่วประเทศประมาณผมว่าประมาณ800กว่าคนนะครับ รวมทั้ง ผู้กำกับสถานีตำรวจทั่วประเทศนะครับ ผมว่า มีมากกว่าพันคนแน่นอนเฉพาะผู้กำกับโรงพักทั่วประเทศเนี่ยเพราะบางอำเภอเนี่ยอำเภอใหญ่อาจจะมี2 ถึง 3โรงพักก็มีนะครับ ก็ทั้งนายอำเภอทั้งผู้กำกับโรงพัก ทั่วประเทศเนี่ย จะมาประชุมกันที่ Impact นะครับ Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีเนี่ยวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะครับ คือแนวทางคร่าวๆเนี่ยที่ผมทราบเนี่ย ก็ ทางนายกเนี่ยครับจะให้นายอำเภอนะครับนายอำเภอและผู้กำกับโรงพักเนี่ย สแกน เจ้าหนี้นอกระบบ ทั่วประเทศนะครับ ใครอยู่อำเภอไหนก็สแกนอำเภอนั้นนะครับ เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยสแกนเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ย หมู่บ้านไหนตำบลไหน มีเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยรู้กันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันสแกน เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบก่อน แล้วก็ให้ ลูกหนี้นะครับ ให้ลูกหนี้ นอกระบบเนี่ย มารายงานตัวกับทางอำเภอและ ผู้กำกับโรงพักนะครับ มารายงานตัวแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้รู้ว่าใครเนี่ย เป็นลูกหนี้ใครเป็นเจ้าหนี้นอกระบบนะครับ หลังจากนั้นก็เรียกมาเจรจากันทั้งสองฝ่ายเชิญทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันนะครับ ผมคิดว่าในอำเภอเนี่ย คงไม่มีเจ้าหนี้ลูกหนี้อาจจะเยอะนะครับแต่เจ้าหนี้ผมว่าคงไม่มีกี่รายหรอกนะฮะเจ้าหนี้นอกระบบผมว่ารายใหญ่ๆ เฉพาะในพื้นที่อำเภอนั้นๆเนี่ยผมว่าอาจจะมี ไม่กี่รายนะครับมีเจ้าหนี้อาจจะมีน้อยกว่าลูกหนี้ก็เรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจรจากันที่อำเภอโดยมีนายอำเภอมีผู้กำกับเนี่ยนั่งเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะ แล้วก็ถามว่าลูกหนี้คนไหนเนี่ยใครส่ง ดอกเบี้ยนะครับ ส่งดอกเบี้ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่งท่วมเงินต้นไปแล้วอ่ะส่งดอกเบี้ยเนี่ยไปมากกว่าเงินต้นแล้วนะครับก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องจบกันแค่นี้นะได้ไหมอะไรเงี้ยต้องจบกันแค่นี้ได้ไหมใครส่งที่เขาส่งดอกเบี้ยไปเกินเงินต้นเนี่ยคุณจบกันแค่นี้ได้ไหมคือเรียกมาเจรจากันก่อนคือถ้าไม่จบเนี่ย
อืมครับ
ก็จะงัดใช้มาตรการทางปปง.ก็คือดำเนินคดี มันผิดแน่นอนอยู่แล้วเพราะไอ้คุณไปเก็บดอกเบี้ยเขาเนี่ย10%ต่อวัน20%ต่อวันเนี่ย คือเรียกว่าเก็บดอกเบี้ยนอกระบบกันรายวันเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วไง
ครับ
ใช่ไหมฮะอันเนี้ย แค่เจรจากันก่อนเฉพาะกรณีที่เรียกว่าเขาเรียกว่าจ่ายดอกไปท่วมเงินต้นไปแล้วนะครับอันเนี้ยหลักการมันจะอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ยอมเนี่ยก็คือจะถึงขั้นดำเนินคดีแล้วก็ยึดทรัพย์ใช้กฎหมายปปงเข้ามายึดทรัพย์นะฮะอันนี้คือหลักการของการแก้หนี้นอกระบบทั่วประเทศนะครับซึ่งจะดีเดย์กันในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ก็คือโดยมีแม่งานก็คือนายอำเภอกับผู้กำกับโรงพักทั่วประเทศมาประชุมร่วมกันแล้วนายกก็จะให้หลักการไปดำเนินการแบบนี้คือเรียกมาเจรจากันก่อนเจ้าหนี้กับลูกหนี้เรียกมาคุยกันให้หมดเลยแล้วคุณได้ดอกไปมากกว่าเงินต้นแล้วเนี่ยพอกันได้ไหม คือถ้าไม่พอก็ต้องใช้มาตรการ ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าเก็บดอกเบี้ยแพงกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วเก็บดอกรายวัน10% 20%อะไรก็แล้วแต่เนี่ย จบกันได้ไหมมาเจรจากันมา ให้จบกันที่อำเภอนะครับถ้าไม่จบก็ต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายและการยึดทรัพย์ตามมาอันนี้คือเรื่องของหนี้นอกระบบซึ่งจะทำกันในวันที่28ทั่วประเทศนะครับ2คือหนี้ในระบบ
ครับ
นะครับหนี้ในระบบก็คือหนี้พวกหนี้กยศ กู้ยืมเพื่อการศึกษาหนี้SME ธุรกิจรายเล็ก รายน้อยธุรกิจขนาดย่อม หนี้ครูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งหนี้พวกนี้มันกระจัดกระจายอยู่หลายแหล่งนะฮะหนี้พวกนี้กระจัดกระจายอยู่หลายแหล่ง ก็รัฐบาลก็จะเอาหนี้พวกนี้ ให้มารวมอยู่กันอยู่แหล่งเดียวเลยให้มารวมกันอยู่แหล่งเดียวเลยซึ่งอาจจะเป็นมารวมกันอยู่ที่สถาบันการเงินของรัฐนะครับ มารวมเอาหนี้พวกที่กระจัดกระจายเนี่ยมาไว้ในสถาบันการเงินของรัฐนะครับ แล้วก็ช่วยหามาตรการ ผ่อน ให้ยาวนานขึ้นนะครับผ่อนให้ยาวนานขึ้นสมมติผ่อนกัน10 ปีเนี่ยก็อาจจะขยายเป็น20 ปีนะครับแล้วก็ผ่อนโดยที่คุณไม่รู้สึกว่ามันเดือดร้อนเนี่ยผ่อนสบายๆเนี่ยเดือนนึงไม่ถึงกับ เดือดร้อนเนี่ยนะฮะผ่อนในอัตราที่สบายๆแต่นานขึ้นแล้วก็ดอกเบี้ยส่วนหนึ่งเนี่ยรัฐจะช่วยนะครับรัฐจะช่วยอุดหนุนดอกเบี้ยให้ส่วนหนึ่ง ผมยกตัวอย่างเนี่ยคนงานที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลกลับมาเนี่ยนะครับที่รัฐบาลเรียกให้กลับมาบ้านเนี่ยฮะ
ครับ
เขาอาจจะให้กู้คนละ 150,000 บาทนะครับ ให้กู้รายละ 100,000 บาท150,000 บาทนะครับ แล้วให้ผ่อนเนี่ยผ่อนชำระเนี่ยไป20 ปีนะครับ ผ่อนชำระไป20 ปีคนกู้เนี่ย รับภาระดอกเบี้ยแค่ 1% นะครับรับภาระแค่ 1% รัฐบาลช่วยดอกเบี้ยเนี่ย 2% นะครับก็รวมแล้วดอกเบี้ยเนี่ย 3% นะครับ คนกู้เสีย 1% รัฐบาลรับภาระ 2% ดังนั้นคนที่กู้ 150,000 บาทเนี่ยแรงงานอิสราเอลเนี่ย จะผ่อนชำระ 20 ปีตกแล้วผ่อนชำระเดือนหนึ่งประมาณ690 บาทเอง
ครับ
นะครับคือเป็นตัวเลขที่น้อยที่คิดว่าทุกคนคิดว่ามองว่าเฮ้ยเพราะเผลอมันน้อยกว่าค่าจ่ายค่าโทรศัพท์รายเดือนอีก690 บาทคุณผ่อนไป 20 ปีถูกไหมฮะอันเนี้ยก็ถามว่า คือรัฐบาลทำอย่างเงี้ยในกรณีของหนี้ในระบบเนี่ย คือเจ้าหนี้เนี่ยก็มั่นใจว่าเอ้ยยังไงได้เงินคืนแน่นอนแม้จะยาวนานขึ้นนะฮะเจ้าหนี้ได้เงินคืนเงินต้นคืนแน่นอน2ได้ดอกเบี้ยคืนในอัตราที่เหมาะสมนะฮะเพราะรัฐบาลจะจ่ายช่วยส่วนหนึ่ง คนกู้จ่ายดอกเบี้ยส่วนหนึ่งนะฮะอันนี้คือเป็นการหลักการของการแก้หนี้ ในระบบก็คือเอาหนี้ของแต่ละคนเนี่ย แต่ละสาขาอาชีพเนี่ยที่มันกระจัดกระจายเนี่ยมารวมมันไว้จุดเดียวนะฮะมัน มาบริหารจัดการใหม่ก็คือเอามาไว้ในสถาบันการเงินของรัฐแล้วรัฐช่วยดอกเบี้ยส่วนหนึ่งคนกู้จ่ายส่วนหนึ่งขยายเวลาการผ่อนชำระให้นานขึ้นในอัตราแต่ละเดือนเนี่ยที่มันเหมาะสมไม่เป็นภาระมากเกินไปนะครับเจ้าหนี้ก็สบายใจว่าได้คืนเงินคืนแน่นอนได้ดอกเบี้ยแน่นอนนะครับอันนี้คือหลักการ ของการปัญหา หนี้ในระบบซึ่งรัฐบาลจะแถลงในวันที่
อืม
12 ธันวา
12 ธันวา
นะครับ 12 ธันวาปีนี้เดือน
อ่าครับ
หน้าเนี่ยก็คือหนี้นอกระบบแถลงที่8แล้วก็หนี้ในระบบแถลงวันที่12หลักการก็จะคร่าวๆเนี่ยที่ผมทราบมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
คุณพยัคฆ์น้อย ต้องจับตาความเคลื่อนไหวของแบงก์ชาติด้วยว่า
ครับ
จะออกมาคัดค้านหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยออกมาค้านนะแล้วก็
ครับ
ในส่วนของเมื่อวานครม.เขามีมติอนุมัติเงินช่วยชาวนานะเรื่องค่าเก็บเกี่ยวเนี่ยแบงก์ชาติก็ทำจดหมายเปิดผนึกเลยนะออกมาค้านบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ราคาข้าวยังดีอยู่รัฐบาลยังไม่ควรมาช่วยไอ้เรื่องหนี้เนี่ยคุณพยัคฆ์น้อยมองว่าความเคลื่อนไหวของแบงก์ชาติเนี่ยเขาจะออกมาหนุนหรือมาต้านฮะ
ครับ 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 วันนี้เท่าที่ผมทราบนะทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเขาก็จับตาแบงก์ชาติเหมือนกันนะ ว่าคุณมีอคติอะไรกับรัฐบาลหรือกับการทำงานของรัฐบาลหรือเปล่านะฮะ
อืม
คือต้องอย่าลืมนะว่าแบงก์ชาติเนี่ย คุณก็ต้องการความอิสระในการทำงานนะฮะรัฐบาลเนี่ย โอเคอ่ะเขาทำงานก็ต้องมีคนวิพากษ์วิจารณ์จับจ้องมองแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะทำนโยบายเกี่ยวกับมาตรการทางการคลังเนี่ย แล้วแบงก์ชาติคุณมาถามโน่นถามนี่คุณมา ตั้งข้อสังเกตอะไรอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือวันนี้เนี่ยเรื่องข้าวเนี่ยเขาก็พูดกันอยู่แล้วว่า ข้าวหอมมะลิที่เขาจะแทรกแซงเนี่ยตอนนี้คือข้าวหอมมะลิเพราะว่าเขาดูแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีประมาณเดือนตุลาปี65เนี่ยในรัฐบาลประยุทธ์เนี่ย รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยตอนนั้นราคาข้าวเนี่ย ข้าวหอมมะลิเนี่ยประมาณตันหนึ่งประมาณ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทแต่นี้ ช่วงเดียวกันของปีที่แล้วก็คือตุลาของปีนี้66เนี่ยไอ้ข้าวหอมมะลิเนี่ยความชื้นประมาณสัก 14% เนี่ย มันเดิมมันก็อยู่ที่ 14,000 15,000 เหมือนกันเท่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วแต่ณปัจจุบันเนี่ยข้าวหอมมะลิเนี่ยมันลงมาเหลือประมาณตันละ 12,000 ก็คือถูกกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณตันละ 3,000 บาทนะครับซึ่งทางแบงก์ชาติเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าไม่ควรจะแทรกแซงอย่างที่คุณไพรัตน์พูดเนี่ยไม่ควรจะแทรกแซงเพราะว่าราคาดีแต่จริงๆคุณไม่ไปดูเฮ้ยราคาดีมันไม่เท่ากับปีที่แล้วแล้วนะตอนนี้มันเหลือแค่ 12,000 แต่แบงก์ชาติบอกว่าเฮ้ยต้นทุนราคา
อืม
ค่าปุ๋ยเนี่ยปีนี้มันถูกกว่าปีที่แล้วซึ่งถูกยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้สมเหตุสมผลกับเรื่องกับราคาส่วนต่าง ตันละ 3,000 บาทระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้นะครับตอนนี้หอมมะลิมันเหลือตันละ 12,000 บาทนะครับรัฐบาลก็เลยต้องแทรกแซงก็แทรกแซงแบบช่วย ไร่ละ 1,000 บาท รายละไม่เกิน20ไร่นะครับรายละไม่เกิน20ไร่ก็จะทำแบบนี้แหละก็ทำแบบที่รัฐบาลประยุทธ์ทำมาเมื่อ ปี2ปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็ทำแบบกันก็คือไร่ละพันคนละไม่เกิน20ไร่ก็หลักการเดียวกันหมดแต่ว่าณตอนนี้ราคามันต่ำกว่ายุครัฐบาลประยุทธ์เนี่ยตุลาปีที่แล้วเนี่ยตันละ
อืม
3,000 บาทแล้วคุณบอกว่าไม่จำเป็นเพราะว่าปุ๋ยมันถูกปุ๋ยมันถูกยังไงมันก็ไม่สอดคล้องกับราคา 3,000 บาทส่วนต่างตรงนี้รัฐบาลก็เลยต้องช่วยเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็มองว่า ช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยออกประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังเนี่ย เพื่อขยายกรอบวินัยการคลังไป3ครั้งนะฮะ
อ่าครับ
รัฐบาลประยุทธ์เนี่ย ขยายกรอบวินัยการเงินการคลังไป3ครั้ง นะครับ ถามว่าแบงก์ชาติเมื่อก่อนเนี่ย ท้วงติงอะไรเขาบ้างหรือเปล่านะครับ3ครั้งเนี่ยคุณท้วงติงอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ตั้งแต่ ช่วงโควิดตั้งงบประมาณมาใช้ป้องกันเยียวยาที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับครั้งที่2ก็จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในช่วงปี 63 ถึง 64 นะครับ ครั้งที่3รัฐบาลก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนก็ไปหาเงินไปกู้ไปอีกนะครับใช้เงินอีก
อืม
150,000 ล้านบาทก็มาช่วย ชาวนานี่แหละประกันเนี่ยเขาก็เลยต้องถามว่าตอนนั้นเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยทำคุณค้านเขาบ้างหรือเปล่าหลักการเดียวกันเลย เป็นการใช้เงินนอกงบประมาณเหมือนกันเลยเนี่ยไอ้150,000 ล้านบาทที่จะมาช่วยประกันไร่ละพันเนี่ย
อืม
ตอนนั้นแบงก์ชาติเนี่ย คุณค้านเขาบ้างหรือเปล่าคุณเขาขยายกรอบวินัยการเงินการคลังขยายเพดานหนี้เนี่ย3 ครั้งนะครับ คุณค้านเขาบ้างหรือเปล่านะครับคือตอนเนี้ยทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเขาก็มองแบงก์ชาติแบบเอ้ย ตั้งคำถามนะครับว่าคุณมีอคติอะไรหรือเปล่านะครับคือทุกคนเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยก็เข้าใจนะครับรัฐบาลเขาไม่อยากไปยุ่งไม่อยาก ไปแทรกแซงนะครับวันนี้ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเขาก็พยายามจะตั้งคำถามไปแบงก์ชาติกันเฮ้ยเวลาคุณขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายดอกเบี้ยเนี่ย รัฐบาลไม่เคยยุ่งกับคุณเลยนะ ใช่ไหมคุณขึ้นดอกเบี้ยที25 สตางค์เนี่ยมันเดือดร้อนหมดนะกับระบบเศรษฐกิจเนี่ยแต่รัฐบาลเขาไม่เคยไปท้วงติงแบงก์ชาติเลยนะเพราะเขาคิดว่าเฮ้ยแบงก์ชาติมันทำงานอิสระอย่าไปแทรกแซงเขาแต่ในเมื่อเขารัฐบาลเขาจะทำนโยบายการเงินการคลังเนี่ยแล้วเรื่องข้าวเนี่ยคุณพูดข้อมูลก็ไม่ตรงเพราะว่าคุณบอกว่าให้ราคาข้าวมันดีณ
อืม
ตอนนี้หอมมะลิมันเหลือ 12,000 ข้าวหอมมะลิมันเหลือ 12,000 ตันละ 12,000 ไม่เท่ากับ 15,000 เมื่อสมัยรัฐบาลประยุทธ์ 15,000 ประยุทธ์ก็ยังจ่ายไร่ละพันถูกไหมฮะ ตอนนี้มันเหลือ 12,000 แต่นั่น แบงก์ชาติก็ต้องไปทำการบ้านมาใหม่แล้วก็ต้องทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยคุณมีอคติมีอะไรกับรัฐบาลเขาหรือเปล่าอันนี้คือทางทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเขาก็ตั้งคำถามเหมือนกันโดยเฉพาะประเด็นที่เขาคาใจแบงก์ชาติมากคือเวลาคุณขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ครั้ง25ตังค์เนี่ยเขาไม่เคยไปยุ่งกับคุณเลยนะแต่วันขึ้นดอกเบี้ยทีเนี่ยแต่ละครั้งใน25ตังค์ก็จริงดูตัวเลขมันไม่เยอะแต่มันมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องหนี้สินอะไรมากมายตามมาเลยซึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาไม่เคยไปท้วงติงคุณเลยนะครับอันเนี้ยเท่าที่ผมได้ยินมาแบบนี้ครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์การเมืองต่อในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ก็คุณพยัคฆ์น้อยนะครับเดี๋ยวเราเตรียมไว้นะนายกเตรียม
ค่ะ
kick off นะครับ28พฤศจิกายนนะครับแก้หนี้นอกระบบนะใช้ยาแรงเลยนะให้เจ้าหนี้ลูกหนี้มาคุยกันถ้าเกิด
ค่ะ
คนที่จ่ายดอกท่วมต้นไปแล้วเนี่ยให้เลิกถ้าเกิดเจ้าหนี้ไม่ยอมเนี่ยจะใช้มาตรการปปงในการดำเนินคดีแล้วก็ยึดทรัพย์ตามมานะครับเดี๋ยวเรารอดูตอนต่อไปนะครับ